ค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นคอนเทนต์ประมาณว่า เราเตรียมตัวไปคอนเราจะต้องพกอะไรไปบ้างนะคะ ไม่ใช่คนอื่นนะคะหมายถึงว่าเขาเนี่ยจะต้องพกอะไรไปบ้าง ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 18 รีบปะรีบ เพราะว่าทำไว้เพราะจะได้ตัดคลิปไว้ก่อนนะเขาเพิ่งสั่งเสื้อไปหนึ่งตัวนะคะทุกคนเพื่อคอนนี้โดยเฉพาะนะคะ เป็นเสื้อสีฟ้านะคะ สั่งเสื้อจากเอแลนด์นะคะทุกคนพรุ่งนี้น่าจะมาส่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเป็นยังไง vlog นี้จะเป็นยังไงต่อไปนะ อันนี้เป็น vlog ที่แบบว่าใช้เวลาถ่ายทำนานที่สุดนะคะ เพราะว่าคอนมีวันที่ 31 ค่ะ <laughs> ตอนนี้ของมาถึงแล้วนะคะทุกคน เสื้อสีฟ้าตามคอนเซปต์ของ Treasure นะคะทุกคน ทาดา เป็นของชักนะคะทุกคน คือถ้าที่เกาหลีอะมันจะถูกกว่าทุกคนนึกออกปะจะอยู่ที่แบบพันต้นๆหรืออาจจะไม่ถึงพันอะไรเงี้ย พอมันมาไทยอะไรเงี้ยราคามันก็จะแรงขึ้นนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 1,690 บาทค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูนะคะว่าวันคอนจะเป็นยังไงกับการใส่เสื้อสีฟ้าตัวนี้ไป อยู่ๆก็รู้สึกเขิน
2,000 years later.
ทุกคนคะ อันนี้มันดูโอเวอร์มากคือเขาซื้อสีไป paint กระเป๋า นี้เป็นวันที่ 28 นะคะทุกคน ซึ่งสิ่งที่เขาต้องทำต้องเตรียมก็คือถ่าน paint กระเป๋า แล้วก็ไปกันคิว เมื่อกี้ที่เราไปซื้อมามีพู่กัน แล้วก็สีอะคริลิกนะคะทุกคน คนเยอะเขินเว้ยคอนมีวันที่ 31 แล้วเราก็จะกลับไป paint กันนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงที่ออฟฟิศแล้วนะคะ ต้องขอบอกก่อนว่าตอนนี้เราเริ่ม paint ไปแล้ว แต่ว่ามันยากมากอะกว่าจะได้แต่ละอัน หนึ่งเส้น 1 ชั่วโมง มันไม่ง่ายนะคะทุกคนดู โอ้โห กว่าจะแห้งกว่าจะดูมันเลอะอดทนเวอร์ ตอนนี้เขาแบบเริ่มเซียนแล้วอะทุกคน เริ่มดีขึ้น ก็คือเสร็จแล้วนะคะหนึ่งด้าน เหลืออีกหนึ่งด้านทุกคนฮัลโหล ท่าน หาทำนะคะ อะไรแบบนี้มันเหนื่อยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือแวะซื้อถ่านนะคะ เพราะว่าเมื่อวานลืมซื้อนะคะ จะเอาไปใส่แท่งไฟนะคะ บันทึกไว้ว่าวันที่ 29 แวะมาซื้อถ่านนะคะ เขากลับมาถึงห้องแล้วนะคะทุกคน แล้วก็คือประเด็นเนี่ย หลังจากซื้อถ่านเสร็จนะคะ เราก็จะมาเติมถ่านให้น้องกันนะคะ เพราะว่าเติมถ่านว่ามันแบบมันจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นว่า ถ่านมันจะหมดเลยอ๋อเดี๋ยวก่อนอ๋อนี่ค่ะ เป็น item ที่เขาจะใส่ไปวันคอนด้วยแว่นก็สีฟ้า เสื้อก็สีฟ้า แท่งไฟก็สีฟ้า เหมือนจะต้องแต่งตัวเต็ม หนึ่งสองสาม I want you to หลังจากเราลองเสร็จแล้วเราก็จะเก็บประเด็นอะติดอยู่ที่ว่าตอนนั้นอะเคยใส่ถ่านไว้เฉยๆแบบไม่ได้ใช้เลยนะแต่ว่ามันหมดอะงงมากก็เลยแบบเอ้ยไม่ได้ละต่อไปนี้ถ้าฉันไม่ได้ใช้ฉันจะเก็บถ่านออกก่อนจ้ะเราจะไม่แบบสุ่มสี่สุ่มห้าเอามันเข้าไปอยู่ในนั้น
The next day.
ตอนนี้นะคะกำลังจะไปสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เป็นเวลากี่โมงแล้วตอนนี้บ่าย 2:06 นาทีนะคะ กับน้องสาวนะคะ แล้วก็เพื่อนนะแง
ประตูรถจะเปิดด้านขวา
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงสนามบินแล้วนะคะ เราออกมานั่งรอข้างนอกเพราะว่าข้างในแบบ แน่น แน่นมาก ตอนนี้เราไม่มีอะไรทำนะคะ เราก็เลยจะเล่น TikTok กัน คือว่าตอนแรกอะตั้งใจว่าจะนั่งข้างในไม่อยากออกข้างนอกใช่ปะข้างในคนเยอะมากก็เลยแบบ มานั่งข้างนอก แต่ว่าที่ดีนะไม่เชื่อลองโฟกัสมุกลองถ่ายดูดิว่ามันเป็นยังไงบ้าง
นี่นะคะเป็นแบบ
ชอบเสือเหรอวะ เมื่อกี้นะคะ เราเจอแจ็คสันไปแล้วนะคะ กับแบมแบมแล้วว่าเรากำลังรอ Treasure อยู่นะคะ <laughs> หน้าตาจริงจังเลย คอนเทนต์แล้วหนึ่ง พี่เดียอยู่ไหนอะ
ไม่ลุมค่ะ
คอนเทนต์นะ
ไม่ลุมค่ะ เพราะเรามีกงค่ะ
ภาพความตื่นเต้นที่ Treasure มาครั้งแรกหน่อยค่ะ
ตะคริวกินแล้วค่ะ ร้อนมาก
คำเตือน กรุณาลดเสียง 2. ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากค่ะ ทุกคนต้องตั้งใจดู
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเขาก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่าเหนื่อยมาก 1:55นะคะ ทุกคนเขาเพิ่งอาบน้ำเสร็จทำอะไรเสร็จนะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันคอนแล้วนะคะ ทุกคนตื่นเต้นมาก ทุกคนแบบดีมากอะในคลิปอะทุกคนคือเขาอะถ่ายแบบถ่ายอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็มองด้วยตาเปล่าอะคือมองด้วยตาเปล่าด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยแบบมือนิ่งๆด้วยอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าการได้มองด้วยตาเปล่าเป็นอะไรที่แบบว่าฮารุโตะดีมากฮารุโตะแบบว่าทำอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบทำท่ายิงหัวใจอะแบบเป็นยิงธนูใส่อะไรอย่างเงี้ยได้คลิปค่ะทุกคน ออร่าของจองฮวานอะตอนที่เดินออกมากับโดยองตอนแรกเขาอะมองตั้งใจจะมองโดยองใช่ป่ะแต่ว่าตามันไปสะดุดจองฮวานมากจองฮวานแบบมีออร่ามากแบบมากมากอะขอย้ำว่ามากมากนะ จุนกิวกับจองอูเขามองไม่ค่อยเห็นแล้วก็แจฮยอกเพราะว่าใส่เสื้อสีดำกันป้าไม่แน่ใจแต่คือแบบมันเร็วมากทุกคนตรงนั้น มันแค่แบบแป๊บเดียวอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบใช้ตาเสพมากกว่าอัดคลิปนะคะในคลิปมันก็จะสั่นๆแตกๆหน่อยแต่คือใช้ตามองนี่คือแบบฝันดีอ่ะคืนนี้ฝันดีแน่นอนค่ะทุกคนคืนนี้เราต้องรีบไปนอนก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็เป็นวันคอนแล้วแล้วเราก็จะมาเตรียมตัวกันว่าพรุ่งนี้เราเตรียมตัวยังไงแต่งตัวยังไงกันไปหรือว่าไปยังไงโอเคนั้นไปดูวันพรุ่งนี้เลยค่ะบ๊ายบาย
The next day.
ที่บ้านค่ะทุกคนหลังจากที่เมื่อวานนะคะเขาไปตาม Treasure มาใช่ไหมคะวันนี้นะคะเขาจะมาบอกว่าเขาพกอะไรไปบ้างนะคะ ซึ่งกระเป๋าใหญ่มากไม่รู้ว่าเขาจะให้เอาเข้าคอนหรือเปล่า แล้วก็มี point ตรงนี้นะคะก็คือเป็นเลโก้นะคะทุกคนโอเค สิ่งที่เขาจะเอาไปเลยก็คือหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแบบ feel คล้ายๆโรลออนเลยทุกคนซื้อมาใช้ไปลองดูนะคะ อันนี้ดีมากสวาเดียวมันเป็นแบบเอาไว้ฉีดเต่าทุกคน ต่อไปนะคะ เขาจะเอา cushion แบบรุ่นเบาบางนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ เป็น cushion Amorepacific นะคะเอกกับเอาไปนะคะ มันเบาบางมากทุกคน มันแบบว่าเกลี่ยง่าย แล้วก็เบาบางมากๆ เอาไปเผื่อแบบซับหน้าหรือว่าอะไรอย่างนี้ ต่อไปนะคะลิปนะคะเป็นของยิปแซนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็น tint ที่เขาแบบรู้สึกว่ามันทาง่าย แล้วก็ทาได้ไวเดียวเสร็จแล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ย ต่อไปนะคะ จะเป็นเจลนะคะที่เขาใช้ในการเซ็ตผมนะคะ เขาเผื่อว่าถ้าสมมติแบบฝนตกหรือว่าอะไรยังไงก็จะได้เซตใหม่ได้ใส่ชาร์จแบตหรือที่ชาร์จแบตสำรองนะคะ อันนี้เป็นพวกแบบลูกอมแบบหวานๆเลยขาดไม่ได้คือสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะทุกคนในการแบบฉีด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 ก็คือแว่นนะคะ ที่เขาบอกว่าเขาจะเอาไปนะคะน้องแท่งไฟนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดเปลี่ยนถ่านก่อนตึ้งโอเคได้แล้ว โอเค สุดยอดหุยมันแบบใส่ในกระเป๋าได้ด้วยอะ <laughs> มาดูกันนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไป let's go 너의 길어지 진 โอเค อันนี้เป็นอากาเซ่นะคะ ฉันก็เป็น
ดูเสื้อก็น่าจะรู้
ถือไป <laughs> เออจริง ต้อง present หน่อยนะคะ ว่าเป็นแว่นแบบที่พี่แจ็คใส่เออ
แจ็คสัน ที่ไทยไม่มีขายแล้วครับ นี่เป็นไงเอิด
ไอสัตว์เออ
บอกเลย
เราได้บัตรแข็งมาแล้วนะคะแป๊บนึงคิดก่อน
นี่
เอิดมากกับการใส่เสื้อสีฟ้า
เออ เออ
เอิดสุด
เออ เออ แว่นฟ้าเสื้อฟ้า
ๆนี้นะคะเรากำลังมากินบอนชอนนะคะ แต่ว่าไม่สามารถถ่ายแบบมุมสูงได้ เพราะว่าคนเต็มร้านเลยค่ะทุกคน ฝนตกด้วย ไม่เชื่อดู
เราสามารถถ่ายแบบว่าอย่างเงี้ยได้
เรากำลังจะเข้าไป
ในฮอ
เพราะว่า
ฝนตกข้างนอกวันนี้ฝนตกแรงมาก
ตื่นเต้นมาก จริง ของจริง นี้เราอยู่ในคอนแล้วนะคะทุกคน
หนึ่งสองสาม ได้ทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ รวมของเก่าเป็น 4
อย่าพี่จบ
ผมสนุกมากๆเลยครับ ผมสนุกมากๆเลยครับ โอ้
สเมกระบาดีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เป๊กกี้หรือเปล่าเนี่ย
네, 시간이 너무 빨리 지나갔어요. 여러분도 그랬나요?
เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมครับ
그래서 또 오고 싶고 되게 즐거웠습니다. ยังไม่เร็วเร็วครับ
เป็นเวทีแรกในเมืองไทยของพวกเราใช่ไหมครับ อยากมาอีกเร็วๆครับ อยากมาอีกเร็วๆนะครับ โอเค นะฮะ
ขอบคุณมากครับจะไม่นะครับ
ส่งเสียงเชียร์ให้พวกเราเยอะมากๆแล้วก็ทุกคนร้องเพลงตาม
ก็คือว่าอีมิวอะมันรอ Treasure ใช่ไหม ส่วนกูเดินมาเอารถค่ะ เดินมาคนเดียวด้วย ถ้ากูโดนฉุดไป คลิปนี้แหละจะเป็นคลิปที่เป็นหลักฐาน เพราะกูมาคนเดียว แล้วแลกโทรศัพท์กับมัน <laughs> ทุกคนเดินไปด้วยกันนะคะ น่ากลัวมากจ้ะ มาคนเดียวจ้ะ แล้วก็แลกโทรศัพท์กันเพราะว่าโทรศัพท์เราซูมได้มากกว่า ก็เลยให้เพื่อนไป เผื่อเพื่อนจะ ได้ถ่ายผู้ชายมาเยอะๆ ชีวิตติ่งอะเนาะ ถ้าเขาไม่มาออกมานะ แต่ถ้ากูจอดรถแปะไม่ได้นะ เราได้เดินถึงรถเราแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคน นี่ค่ะรถเราช่วย ถึงรถแล้วเราก็กำลังจะขึ้นรถกูจะบอกทุกอย่างเลยเลย ใช่ จะบอกทุกอย่างเหยียบรองเท้าตัวเองด้วย
ตอนนี้ค่ะก็กำลังกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ดีแต่ว่า น้องอะเดินมาฝั่งเขาไม่ค่อยบ่อยมากสักเท่าไหร่ ก็คือมาแค่สองครั้งเองมั้งแต่คือสองครั้งเนี่ยไม่ซ้ำหน้านะรู้สึกว่ามัน
ไม่
เรายอมมากมากเลยเฮียแล้วตัวร้อนสัตว์
กลับถึงห้องแล้วนะคะทุกคนแล้วก็คือว่าแบบเอิญมากว่าตอนที่เขากำลังเดินมาขึ้นรถที่จอดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ น้องกำลังจะกลับพอดีอะไรเงี้ยก็เลยไปแอบถ่ายคลิปมาได้นิดหน่อยนะคะจะให้ดู ทุกคนคือเขาจะมาสรุปคอนให้ฟังนะคะ คือคอนวันนี้คือ Treasure ขึ้นก่อนแล้วก็ต่อด้วยแจ็คสันนะคะ แล้วก็ต่อด้วยแบมแบมนะคะ ซึ่งเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะคือมันสุขใจที่ได้เจอน้องๆ แต่ว่าด้วยความที่แบบว่ามันเป็นคอนรวมใช่ไหมคะ เป็นคอนรวมแบบสามอะ Treasure แจ็คสันแล้วก็แบมแบมคือมันดีใจนะคะที่ได้เจอมันดีใจมากๆที่ได้เจอ แต่ว่าแค่มันรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้จุใจอะไรเงี้ยถ้าเป็นคอนเสิร์ตแบบเต็มตัวน่าจะแบบสนุกกว่ามันกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันเป็นความคิดที่แค่แบบว่าแค่คิดเฉยๆนะคะทุกคนคือมันไม่ได้แบบว่า คือก็ไม่ได้หมายถึงว่ามีแจ็คกับแบมแล้วแบบแย่หรืออะไรไม่ใช่นะคะ คือมันดีมันดีมากคอนมันแบบโอเค มันไม่ได้แย่แต่ว่ามันแค่แบบมันไม่อิ่มเหมือนทุกคนนึกออกไหมมันคือรู้สึกว่าเออถ้ามันมีคอนหน้าที่แบบเป็น full option full ทุกอย่าง full หมายถึงว่าเป็นแค่คอนของ Treasure อย่างเดียวอะไรเงี้ย คือเขาก็คิดว่าเขาอะจะต้องไปให้ได้นะคะทุกคน คือเขาจะต้องแบบ <laughs> เศร้าไอ้เหี้ย ทุกอย่างมันไวมากอะคือวันที่ไปรับที่สนามบินเสร็จปุ๊บวันคอนเสร็จปุ๊บ คือคอนเสร็จน้องก็กลับเลยใช่ไหมเออ มันก็คือแบบว่าต่อแบบไวมากอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็แบบมีโอกาสได้เจอน้องแบบ มันก็คือมันไวไปจริงๆ เขาอยากให้แบบมีคอนน้องมาแล้วก็มากันครบทุกคนอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเป็นความรู้สึกในใจนะทุกคน คือมันแล้วแต่คนคิดนะคะ คือเขาแค่แบบ อันนี้เป็นความคิดของเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ พอได้เห็นใกล้ๆแล้วก็รู้สึกแบบ มันปลื้มปิ่มอะทุกคนนึกออกว่า คือใครที่แบบว่าไม่เคยเป็นติ่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่รู้ว่าแบบความรู้สึกนี้มันเป็นยังไง คือมันแบบได้เจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่รอมาที่แบบชอบมาตั้งแต่น้องแบบยังไม่เดย์อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่า มันแบบมันเป็นความสุขที่ล้นออกมาจากปากที่ไม่สามารถอธิบายได้นะคะทุกคนคือถ้าใครได้ลองชอบ หรือว่าแบบอยากติดตามศิลปินเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะรู้ว่ามันเป็นความรู้สึกยังไงเลยน้อง happy กับเราเราก็ happy กับน้องเขาอะไรเงี้ยมันมีประโยคนึงที่แบบว่าแบมแบมขึ้นมาพูดให้ว่าแบบเออเนี่ยตอนที่น้อง Treasure มาทักทายแบมแบมอะไรอย่างเงี้ยในห้องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเหมือนประมาณว่า Treasure ก็บอกว่าแบบเออคนไทยอะมารอรับเยอะมากน้องเขา happy มากอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้น้องๆเขามาสวัสดีที่ห้องแต่งตัวครับผมแล้วก็บอกว่าที่สนามบินเขาบอกมีคนมาเยอะมากแล้วบอกว่าคือน้องๆก็ happy มากเลยครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับผมในฐานะประเทศไทยในฐานะคนไทยด้วยกันนะครับผมก็คือไม่ว่าศิลปินคนไหนจะมาเขาก็จะ happy ตลอดก็ขอบคุณแฟนคลับชาวไทยทุกคนมากๆเลยครับผม
จึงปัง
เขาก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แค่น้องที่รู้สึกแบบมีความสุขเราก็มีความสุขเหมือนกันที่ได้เจอน้องอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ลองดูนะคะ ลองไปชอบน้องดูคือน้องแบบดีแบบน่ารักแบบ ขอเก็บไว้เป็นความทรงจำในแบบ YouTube ของเขา ก็สำหรับวันนี้เขาต้องไปนอนก่อนนะคะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ต้องไปทำงานนะคะ ทุกคนก็ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาแบบจำไม่ได้อะทุกคนนึกออกปะหมายถึงว่าแบบความจำเสื่อมหรือว่าแบบความจำสั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะกลับมาย้อน <laughs> เห็นไหมแบบเหมือนเห็นอนาคตตัวเอง ก็จะกลับมาย้อนดูคลิปทุกๆอย่างที่เขาแบบเคย memory ไว้ในแบบ YouTube อะไรเงี้ยไปจริงๆแล้วค่ะทุกคนโอ้ยถือบาอ่ะ ถือฮาอ่ะ ถือบา อ๋อแล้วสุดท้ายนี้นะคะเขาอยากจะบอกว่าเขาแบบรักน้องๆ Treasure มากนะคะทุกคนคือแบบว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ Treasure ก็คือแบบอยากจะคอย support อยากจะคอยสนับสนุนไปเรื่อยๆ ถ้าสมมติว่ามีโอกาสหรือว่าสามารถจะ support น้องเขาได้อะไรเงี้ย ก็หวังว่าทุกคนจะเอ็นดูแล้วก็รักน้องๆเหมือนเขานะคะ <laughs> บ๊ายบาย